สวัสดีครับกันนะครับจากช่อง FC Global นะครับวันนี้นะครับกันจะมานะครับไขข้อข้องใจนะครับว่าคนที่ทาน Bodykey นะครับทานโปรแกรม Bodykey นะครับทำไมถึงยังอ้วนอยู่ หรือทำไมถึงยังไม่ผอม หรือทำไมถึงน้ำหนักไม่ลดนะครับ ซึ่งสิ่งที่กันจะมาแชร์นะครับ ก็เป็นทั้งจากที่การเรียนรู้มาแล้วก็ประสบการณ์ที่การดูแลคนนะครับ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ สาเหตุหลักๆของคนที่ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดังใจนะครับสำหรับโปรแกรม Bodykey นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4 หัวข้อนะครับ อย่างแรกคือเป็นโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับ ถามว่ากลุ่มนี้นะครับสามารถลดได้ไหมลดได้นะครับ แต่ต้องดูแลพิเศษหน่อยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือน้ำหนักจะไม่ลงนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับผอมลงนะครับ ซึ่งจริงแล้วดีนะครับ อย่างที่3นะครับพอมาดูแคลอรี่ที่เราได้รับแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ายังเกินอยู่ หรือแปลว่ายังกินเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ แต่ส่วนมากจะเกิดจากมื้ออื่นๆนะครับ ปัจจัยที่4นะครับก็คือมีปัจจัยต่อสุขภาพนะครับของวิถีชีวิตนะครับ ที่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าทำทุกข้อดีหมดแล้วนะครับ ให้ลองมาเช็คดูนะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็4หัวข้อหลักๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลง detail กันนะครับ เริ่มจากโรคประจำตัว โรคที่คนเป็นเยอะนะครับ แล้วก็ส่งผลน้ำหนักก็คือไฮโปไทรอยด์นะครับ ซึ่งเป็นไทรอยด์ชนิดหนึ่งนะครับ การดูแลสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับ อยากจะบอกว่าถ้าอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับ ก็ให้ปรึกษาแพทย์นะครับ แต่ว่าถ้ากำลังดูแลตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็อาการยังไม่หนักมากนะครับ อยากบอกว่าสามารถลดน้ำหนักได้นะครับ แต่จะช้านะครับ ไม่ว่าจะใช้โปรแกรมไหนนะครับ ก็จะช้านะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นไฮโปไทรอยด์ไม่ควรลดน้ำหนักเร็วอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่ร่างกายเปลี่ยนเร็วนะครับ ไม่ดีต่อคนที่เป็นไทรอยด์นะครับ ฉะนั้นนะครับควรลดน้ำหนักอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของสารอาหารที่ช่วยนะครับ พวกสารอาหารกลุ่ม micronutrient เนี่ยครับจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับไทรอยด์ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องมีการดูแลเรื่องอื่นๆนะครับ ให้ดีด้วยนะครับเนาะซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ลดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักทั่วไปหรือโปรแกรม Bodykey ก็สามารถลดได้นะครับสำหรับคนที่เป็นไฮโปไทรอยด์นะครับ แต่ใจเย็นๆนะครับ แต่อีกโรคหนึ่งนะครับ ซึ่งโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับ คือโรค metabolic interburst นะครับ อันนี้เกิดขึ้นกับนักกีฬาอาชีพชื่อดังท่านหนึ่งนะครับมาริโอเกเซ่นะครับ เป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับ ที่เป็นชุดแชมป์โลกของเยอรมันนะครับ ก็คือเป็นโรคที่ระบบเผาผลาญนะครับ เผาผลาญไม่ดีทำให้เกิดภาวะอ้วนขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงเขาจะเป็นนักบอลนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังมีน้ำหนักที่เกินอยู่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากจะบอกว่าโอกาสเกิดขึ้นนะครับน้อยมากๆนะครับ แล้วก็การดูแลสุขภาพเนี่ยก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่าอาจจะลดน้ำหนักยากหน่อยนะครับ อันนี้ก็ขอบอกไว้นะครับ อย่างที่2นะครับสำหรับคนที่น้ำหนักไม่ลงนะครับ แต่รูปร่างผอมลงนะครับ อันนี้ไม่แปลกนะครับ เกิดขึ้นหลายคนมากๆนะครับ อย่างคุณผู้หญิงในรูปนี้นะครับเนี่ยครับน้ำหนักก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่ารูปร่างดีขึ้นนะครับ สาเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตอนที่เขาลดน้ำหนักจากไขมันได้นะครับ แต่ตอนแรกนะครับกล้ามเนื้อเขามวลกล้ามเนื้อเขาเนี่ยมันน้อยมากพอได้รับสารอาหารดีๆนะครับ ก็เลยทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมา ซึ่งมวลกล้ามเนื้อนะครับก็จะส่งผลระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นพื้นฐานของสุขภาพต่างๆ ซึ่งแบบนี้การที่เราลดน้ำหนักแล้วเรามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถือว่าดีนะครับ แต่พอไขมันหายไป2กิโลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมา2กิโลก็เลยทำให้น้ำหนักเท่าเดิมครับ แต่ก็ตัวผอมลงได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น แนวทางของการลดน้ำหนักลดความอ้วนในยุคปัจจุบันนะครับอยากจะบอกว่าในยุคปัจจุบันนะครับ คนจะให้ความสำคัญกับตัวเลขน้ำหนักน้อยลงนะครับ แต่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับรูปร่าง แล้วก็ ร่างกายนะครับ สุขภาพนะครับมากขึ้นนะครับ บางคนนะครับลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนเนี่ยครับไม่ได้ดูตาชั่งเลยนะครับ แต่ดูสัดส่วนนะครับ ดูลายกล้ามเนื้อนะครับ ว่าตัวเองดูดีขึ้นไหมนะครับและที่สำคัญนะครับ ก็ดูผลลัพธ์สุขภาพ ซึ่งโปรแกรม Body Key ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราได้รับสารอาหารที่ดีนะครับ ง่ายต่อการที่ดูแลตัวเองนะครับ ให้ไขมันลดแล้วก็ฟื้นฟูมวลกล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นคนที่ทานโปรแกรม Body Key นะครับ อาจจะไม่ได้ลดน้ำหนักได้เร็วนะครับ ไม่แปลกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานปกติของการลดน้ำหนักที่ถูกต้องในยุคปัจจุบันนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือแคลอรี่โดยรวมนะครับยังเกินอยู่นะไขมันเนี่ยจะลดลงได้นะครับ เกิดจาก2สาเหตุนะครับ ก็คือเราได้รับพลังงานนะครับ น้อยกว่าที่เราเผาผลาญในแต่ละวันนะครับ แล้วก็สารอาหารนะครับไม่ขาดนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราได้รับพลังงานน้อยกว่าที่เราเผาผลาญนะครับยังไงไขมันก็ลงแน่นอนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็คือส่วนต่างประมาณ 300-500 แคลอรี่นะครับ สิ่งที่ต้องเช็คนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแคลอรี่ตัวเองยังเกินอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างแรกคือทาน Body Key แทนมื้ออาหารหรือเปล่านะครับ บางคนนะครับทาน Body Key เสร็จทานข้าวต่อนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสรุปแล้วเราได้รับแคลอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือบางคนนะครับ อันนี้ลูก train กันเป็นเยอะมากนะครับ ทาน Body Key แทนมื้ออาหารนะครับ แต่ระหว่างทางนะครับ มี ลูกชิ้นมีขนมด้วยนะครับเนาะในมื้อนั้นนะครับ แบบนี้ครับแคลอรี่ก็ยังเยอะอยู่นะครับเนาะ อย่างที่2นะครับ ผสม Body Key ถูกไหมนะครับ แนะนำให้ผสม Body Key กับโปรตีน of plant นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ผสมกับนมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Body Key โดยเฉพาะ Body Key 2022 นะครับ ก็เป็น Body Key ที่ปรับสูตรแล้วนะครับ ให้พลังงาน 200 กว่าแคลอรี่แล้วนะครับ แต่ก็เราเพิ่มถ้าเราเพิ่มโปรตีนก็เพิ่มได้ครับ แต่ว่าเราไม่ควรทานให้มันเยอะมาก เดี๋ยวแคลอรี่มันจะไม่มีส่วนต่างนะครับ อย่างที่3ก็คือให้มาดูอาหารมื้ออื่นนะครับ ว่าอาหารมื้ออื่นน่ะทานเป็นไงบ้างนะครับ บางคนนะครับทาน Body Key นะครับ1มื้อนะครับ แต่อาหารอีก2มื้อนะครับ พิซซ่านะครับ อะไรต่างๆนานานะครับ เค้กนะครับ honey toast นะครับ ก็เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ แบบนี้นะครับน้ำหนักไม่ลงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสรุปแล้วแคลอรี่ก็ยังเกินนะครับ และอย่างที่4นะครับก็คือ ถ้าเราทานอาหารทุกมื้อดีแล้วนะครับ อาจจะเป็นด้วยความว่าระบบเผาผลาญเรายังไม่ฟื้นตัวนะครับ ให้เราเพิ่มกิจกรรมระหว่างวันนะครับ เช่นการเดินนะครับ หรือว่าการทำงานบ้านนะครับ หรือใครที่สามารถจัดเวลาออกกำลังกายได้ยิ่งดีมากๆเลยนะครับเนาะซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้เรามีส่วนต่างของแคลอรี่ที่เยอะขึ้น แล้วก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งการแนะนำนะครับ ให้ถ้าคนที่ออกกำลังกายนะครับ ไม่ต้องเยอะหรอกครับ วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่เป็นแบบ weight training ก็ดีนะครับ อย่างที่4นะครับก็คือให้มาดูปัจจัยนะครับเนาะอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ บางคนทำทุกอย่างดีแล้วนะครับ แต่ว่านอนไม่ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งความเครียดระหว่างวันเนี่ยเยอะนะครับ ก็จะทำให้น้ำหนักลงยากอยู่แล้วนะครับ ในโปรแกรมของ Bodykey นะครับเดี๋ยวเราอยากให้คุณดูแลให้ครบให้เรื่องของสุขภาพนะครับ เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องของความเครียดเรื่องของการนอนเรื่องของทัศนคตินะครับเนาะอันนี้นะครับอยากให้สนุกสนานกับโปรแกรมลดน้ำหนัก Bodykey นะครับ เพราะว่ามันคือการฟื้นฟูสุขภาพนะครับ มันไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักนะครับ ส่วนเรื่องนิสัยรับประทานอาหารนะครับ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆ ปรับ เมื่อคุณได้เรียนรู้กับกลุ่มของคุณนะครับ คุณก็จะค่อยๆรู้วิธีเลือกรับประทานอาหารให้ดีต่อสุขภาพ โดยที่ไม่ต้องอดอาหารนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับอยากจะบอกว่าอย่างกันนะครับ ก็จะเน้นมากๆนะครับ เรื่องของการนอนแล้วก็ภาวะความเครียดนะครับเนาะอันนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับกันนะครับ อยากฝากไว้ตอนท้ายนะครับว่าการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะครับ คือวิธีการของคนที่สอนและดูแลคุณอยู่นะครับ และ การที่คุณมีความรู้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้การลดน้ำหนักคุณนะครับ เป็นไปอย่างเข้าใจนะครับ การอยากจะบอกว่า มันจะเหมือนแบบนี้ครับ ถ้าคุณนะครับขับรถไปที่ที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณไม่รู้ถนนหนทางเลยนะครับ คุณขับตาม GPS อย่างเดียวบางทีก็หลงนะครับ แต่ถ้าคุณนะครับรู้ถนนหนทางนะครับ แล้วต่อให้ GPS นะครับพาคุณไปในทางที่รถติดนะครับรถทางหลักนะที่มันรถติดนะครับ คุณก็รู้หาทางลัดได้ไปให้เร็วได้นะครับ การลดน้ำหนักก็เช่นกันนะครับ ถ้าคุณมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ การลดน้ำหนักมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ การก็ฝากข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามกันนะครับก็ไปรู้จักกันในช่อง IG เพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้เริ่มทาน Bodykey และอยากลองทานนะครับ การทิ้งลิงก์ไว้ที่description นะครับข้างล่างนะครับ สามารถสั่งซื้อจากบริษัท Amway โดยตรงได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีคนดูแลอยู่นะครับ ก็สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ